รายงานชีวิตน้องเต่าวันนี้นะคะ เมื่อสักครู่เราเจอน้องตรงนี้ แล้วพี่ก็วิ่งกลับบ้านไปเอาโทรศัพท์ เอา น้องหายไปไหนแล้วอะ เร็วมาก น้องหายไปไหน นี่นะคะ เมื่อกี้เราเจอเขาตรงนี้ เอา ทำไมเดินเร็วจังล่ะ เดินไปทางไหนกันเนี่ย ทำไมเดินเร็ว ไปไหนเอ่ย น้องอ้าย นี่ น้องอยู่ตรงนี้ ถึงตรงนี้แล้ว นี่ ตัวนี้ตัวเล็ก แล้วเมื่อกี้พี่เจอตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งด้วยนะ เอาแล้วไปไหนล่ะ นี่เดินถึงนี่แล้ว โอ้โห เดินเร็วมาก หนูจ๋า เดินเร็วมาก จะไปไหนคะ แล้วไหนเพื่อนน่ะ หรือว่าคุณแม่หนู ไหนอะ นี่ เดิน นี่ น่าจะเดินไปทางนู้น นะคะ น่าจะเดินไปทางนู้น เนี่ย คือตอนนี้แดดร่มลมตกเนี่ย น้องจะออกมา ประจำเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอนะคะ น้องไปแล้วไปแล้ว นี่ หนึ่งตัว แล้วเมื่อกี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ ไปถึงไหนอ่ะ ทำไมเดินเร็วจังอ่ะ พี่เดินกลับบ้านน่าจะสักประมาณ5 นาทีได้นะคะ น้องก็เดิน นี่ ตามติดชีวิตเต่านะคะ ชนบทแถวนี้ก็เนี่ยแหละ อยู่ใกล้ธรรมชาติมากแถวนี้นะคะ อยู่ใกล้ธรรมชาติสุดๆ ภูมิประเทศนะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขาแบบนี้เลย ล้อมรอบด้วยภูเขา แล้วก็ ล้อมรอบด้วยน้องเต่า ไป อ้าวเดิน เดินค่ะเดิน เดินสิคะเดิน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  เดี๋ยว เดินไปทางนั้นสิ เนี่ยเมื่อกี้ เขาอยู่แถวนี้แหละ หรือว่าเดินวกกลับไปเนี่ยเขาเดินข้ามถนนจากฝั่งนู้น นะคะข้ามมาฝั่งนี้ เนี่ยเมื่อกี้ตรงเนี้ยตัวใหญ่ แล้วเดินไปไหนแล้วนะ แล้วน้องเดินไปไหนอะทำไมเดินเร็วจังอะ เดี๋ยวเดินมาตรงนี้เผื่อน้องเดินมาทางนี้แล้ว ตัวใหญ่ด้วยนะคะเมื่อกี้ ไปถึงไหนแล้วอะ ไม่น่าจะเร็วมาถึงฝั่งนี้ได้เร็วขนาดนี้อะเดี๋ยว ไปไหน โอเคไม่เป็นไร ไปคุยกับน้องคนนั้นก่อน โอเค อยู่ไหนล่ะ อ่ะน้องอยู่นี่ ไปแล้วนะ อ่ะเดินค่ะเดิน เดินนะคะ เดิน ไม่ทำอะไรหรอกมายืนคุยเฉยๆมายืนคุยเฉยๆเนี่ย มีคนคอยดูหนูด้วยนะ ออกทีวีด้วยแหละรู้ปะ ออกทีวีคนเห็นทั่วโลกเลยนี่ แหม เป็นดาว YouTube แล้วนะเราอ่ะ มีคนเห็นเยอะแยะเลย ฮะ โอเค ไปแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้เพื่อนหนูอยู่ไหนแล้วหาไม่เจอแล้วไม่รู้เขาเดินไปถึงไหนกันแล้ว นะโอเคนะคะไม่กวนแล้วเนาะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ ไปแล้วนะเวลาข้ามถนนระวังด้วยเนาะ โอเคไปบ๊ายบาย บายบาย